สวัสดีค่ะ ฟ้าอยากให้ทุกคนนะคะลองฟังคลิปนี้ดูมันเป็นคลิปของยูทูบเบอร์ชาวกัมพูชาคู่หนึ่งซึ่งในคลิปออกมาพูดนะคะว่าคนไทยไม่ดีทั้งหมดแต่คนกัมพูชาดีทุกคนเลย
คนไทยคนไม่ดีไม่ได้คบคนคนต้องหมดคนกัมพูชาดีทั้งหมดไม่ตอบอะไรเลยตอบแต่ดีๆขอบใจไหมไอเสียม
ขอบใจไหม
ขอบใจไหมแต่คนเขมรพูดภาษาไทยได้เยอะๆนะคนไทยพูดภาษาไทยมีเป็ด มันงงมันปัวงงอ่ะ ขอบใจไหมขอบใจไหมคนไทยขอบใจไหมพูดภาษาเขมรได้ไหมได้เปล่าได้เปล่าพูดมาพูดมา กับหนูพูดภาษาไทยได้นะบอกได้ เงินไทยก็หนู ใจได้นะก็หนูใจได้นะ
นะបងឃើញវីដេអូហ្នឹងហើយជួយ
ของខ្មែរดีๆทั้งหมดเลยนะ
បងប្អូនឃើញវីដេអូហ្នឹងហើយជួយ share ម្នាក់មួយផងឲ្យបងប្អូនខ្មែរយើងបានឃើញមកកុំឲ្យឃើញតែពួកវាពួកសៀមមែនតើច្រើនឃើញខ្ញុំច្រើនខ្ញុំឃើញពួកសៀមច្រើន share ច្រើនមែនតើអញ្ចឹងហើយមានបងប្អូនខ្មែរយើងអត់សូវមាន share ទេអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញវីដេអូហ្នឹងហើយជួយ share ម្នាក់មួយផងឲ្យពួកសៀមបានឃើញផងហ្នឹងហើយបងស្រីខ្ញុំក៏គាត់ចេះថៃដែរតែគាត់ខ្ជិលចង់និយាយតែពេលនេះទៅ ក៏ឃើញ
พูดคำอะไรดีๆคำไม่ดี
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้าง คือความดีความเลวมันไม่เคยระบุเลยว่ามันจะต้องเป็นชาติไหนมันจะต้องเป็นศาสนาอะไร ทุกที่ทุกสังคมมีทั้งคนดีและก็คนที่ไม่ดีปะปนกันไปไม่ใช่ว่าคนไทยทั้งชาติเป็นคนไม่ดีหรือคนเขมรทั้งประเทศเป็นคนดีทั้งหมด มีด้วยเหรอคะที่ประเทศนั้นทั้งหมดเลยเป็นคนไม่ดีและประเทศนี้ดีทั้งหมด แม้กระทั่งความคิดที่ออกมาเหยียบย่ำมาเหยียบคนอื่นแล้วก็ยกหางตัวเองอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคนดีหรือไม่คะ อย่างยูทูบเบอร์ชาวกัมพูชาสองคนนี้แหละนะคะในขณะที่ตัวเองออกมาพูดภาษาไทยแล้วก็เหยียบย่ำคนไทย อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นคนดีไหมแล้วก็ยกหางคนบ้านเมืองของตัวเองว่าเป็นคนดีทั้งหมด ทีนี้มาดูเหตุผลกันว่าทำไมสองคนเนี่ยนะคะถึงพูดภาษาไทยได้ ถ้าไม่ใช่นักเรียนที่มาเรียนอยู่ที่ไทยก็ต้องเป็นคนที่ใช้แรงงาน เพราะฉะนั้นมันเป็นภาคบังคับอยู่แล้วว่าการที่คุณมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเป็นระยะเวลานาน คุณสมควรที่จะต้องพูดภาษาไทยได้เรียนภาษาไทยถ้าเกิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวคุณพูดภาษาไทยไม่ได้มันก็ไม่ได้แปลกเลยอย่างคนไทยเวลาไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวกัมพูชาก็ดีหรือประเทศไหนๆก็ดีอ่ะมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าคนไทยจะต้องพูดภาษานั้นได้ ภาษาที่สำคัญเลยคือภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาสากลระดับโลกที่อย่างนักท่องเที่ยวก็ควรที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เพราะว่ามันจะสามารถสื่อสารกันในแต่ละประเทศนั้นๆได้เวลาต้องการอะไรเกิดปัญหาอะไร แต่อย่างการที่ ชาวเนี่ยนะคะชาวเขมรหรือแรงงานทุกคนที่มาอยู่ในประเทศไทยอ่ะเราพูดภาษาไทยได้อ่ะ ถ้าพูดไม่ได้สิคะแปลกเพราะคุณมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเมืองของเขาคุณมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยแล้วคุณยังจะใช้ภาษาของคุณสื่อสารกับคนไทย ถามว่าคุณจะสามารถทำงานในประเทศไทยได้หรือไม่ เจ้านายบริษัทต่างๆห้างร้านต่างๆเขาจะรับคุณเข้าทำงานหรือเปล่าถ้าคุณสื่อสารกับคนไทยไม่ได้ คุณใช้ภาษาของคุณพูดกับคนไทยทำงานในประเทศไทย จะรู้เรื่องกันไหมคะคุณก็ไม่มีงานคุณไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้ หรือนักเรียนนะคะที่เข้ามาเรียนในประเทศไทย ทุกคนก็พูดภาษาไทยกันการสื่อสารการใช้ชีวิต อย่างคุณไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์แน่นอนคุณพูดภาษาอังกฤษแต่เวลาคุณมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกอ่ะคุณยังต้องไปซื้อของยังต้องมี การพูดคุยกับคนไทยคุณไปซื้อของคุณไปโรงพยาบาลคุณไปอะไรที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยแล้วคุณพูดภาษาเขมรน่ะ ถามว่าคุณจะสื่อสารกับ คนเหล่านั้นรู้เรื่องไหมนอกจากว่าในที่นั้นๆโรงพยาบาลเอ่ยห้างร้านเอ่ย shopping center หรือที่ไหนก็แล้วแต่จะต้องมีคนที่พูดภาษาคุณได้คุณถึงจะสื่อสารกันรู้เรื่อง อย่างยูทูบเบอร์สองคนเนี่ยทำไมพวกคุณพูดภาษาไทยได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มาใช้แรงงานคุณเลยจำเป็นจะต้องพูดภาษาไทยไง ถ้าคุณพูดภาษาไทยไม่ได้ คุณก็อยู่ประเทศไทยไม่ได้ แล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณมายิ่งชาวแรงงานที่มาอยู่ในประเทศไทยอ่ะแล้วคุณกลับมาด่า บ้านเมืองที่ให้ที่อยู่ที่กินให้ชีวิตของคุณดีขึ้นให้งานให้เงินคุณอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคนดีหรือเปล่าคะ และการที่ออกมาท้าทายออกมา บอกเนี่ยคนเขมรพูดภาษาไทยได้ แต่คนไทยล่ะพูดภาษาเขมรได้หรือเปล่าเลยโยยุบอกพูดสิพูดสิพูดภาษาเขมรสิพูดได้ไหมล่ะคือผู้คุณภูมิใจในความเป็นชาติของคุณคนไทยเขาก็ภูมิใจค่ะ แต่การที่คุณมาดูถูกว่าคนไทยพูดภาษาคุณไม่ได้ถามว่าแล้วมันจำเป็นอะไรที่เราจะต้องไปพูดภาษาคุณได้ล่ะ ก็ในเมื่อเราไม่ได้ไปใช้แรงงานเราไม่ได้ไปเป็นนักเรียนอยู่ที่กัมพูชา ถ้าเกิดว่าคนไทยที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่กัมพูชาเขาก็ต้องเหมือนพวกคุณนั่นแหละที่เขาจะต้องเรียนภาษาเขมรเพราะเขาต้องใช้ชีวิตอยู่เป็นระยะเวลานานดังนั้นการสื่อสารกับคนที่นั่นมันเลยจำเป็นว่าเขาจะต้องพูดภาษาเขมรได้ คนไทยหลายคนก็พูดภาษาเขมรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น บ้านเมืองที่อยู่ติดกันนะคะระหว่างประเทศเรากับประเทศกัมพูชาเขาอาจจะพูดภาษาเขมรได้หรือคนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศกัมพูชา เอา แล้วทำไมไม่ยกย่องล่ะว่าคนไทยเหล่านั้นพูดภาษาพวกคุณได้เขาเก่ง แต่พวกคุณมายกคนไทยทั้งประเทศจะต้อง พูดภาษาพวกคุณมันจำเป็นเหรอแล้วทำไมเราจำเป็นจะต้องพูดภาษาคุณได้แล้วเราถึงจะกลายเป็นคนดีล่ะ เราจะต้องพูดภาษาคุณได้คนไทยจะได้กลายเป็นคนเก่งอย่างนั้นเหรอ ก็กลับกันค่ะ คนประเทศคุณก็ไม่ได้พูดภาษาไทยได้ทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าคนไทยพูดกลับบ้างว่าอ้าว พูดภาษาไทยได้สิถ้าพวกคุณพูดภาษาไทยไม่ได้แสดงว่าพวกคุณไม่เก่งพวกคุณไม่ดีอย่างนี้เหรอ ดังนั้นน่ะ การที่ อินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายูทูบเบอร์นะคะของชาวกัมพูชาออกมาแบบเนี้ยมันเป็นการยั่วยุอารมณ์มันเป็นการดูถูก อย่าลืมว่ายังมี แรงงานกัมพูชาหรือไม่ก็นักเรียนนะคะชาวกัมพูชาชาวเขมรที่อยู่ประเทศไทยไม่น้อยเลย ที่เขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักหลายๆคนนะคะในช่วงภาวะสงครามตอนนี้หลายๆคนที่เป็นคนเขมรออกมา สื่อสาร ด้วยแพลตฟอร์มของตัวเองการขอบคุณประเทศไทยขอบคุณผืนแผ่นดินไทยแล้วก็วิงวอนให้สงครามนี้ยุติลงประเทศไทยดีคนไทยดีมีน้ำใจเขาไม่อยากที่จะจากประเทศไทยไปวิงวอนให้คนไทยเมตตาพวกเขาอย่าทำร้ายพวกเขาอย่าไล่พวกเขากลับเลย นั่นคือคนที่เขามีจิตสำนึกในประเทศที่ให้ที่อยู่ที่กินให้งาน แต่พวกคุณสองคนน่ะ พวกคุณกำลังทำให้คนเขมรคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยไม่น้อยเลยอาจจะได้รับความเดือดร้อนก็ได้ ประเทศไทย ออกมารณรงค์ไม่สนับสนุนความรุนแรง แต่การที่ยูทูบเบอร์ของกัมพูชา ผู้คุณชาวเขมรเนี่ยออก มาใช้สื่อโซเชียลแบบนี้ออกมายั่วยุอารมณ์คนไทยแบบนี้พวกคุณไม่รักคนประเทศของพวกคุณเหรอ พี่น้องชาวเขมรหลายคนเลยไม่น้อยเลยอยู่ในประเทศไทยแล้วพวกเขาจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง แค่สงครามมันก็วุ่นวายอยู่แล้วดังนั้นยูทูปเบอร์เหล่านี้ นี่คือจุดชนวนสำคัญอีกหนึ่งอย่าง ไอ้ฝั่งที่ ชายแดนกันกำลังรบกันบึ้มบึ้มบึ้มแต่สงครามในโลกโซเชียลก็รบกันอยู่ค่ะแต่ทีเนี้ยคนที่มาจุดชนวนของสงครามนี้ก็ดันเป็นยูทูบเบอร์ของชาวกัมพูชาอีก สรุปว่าพวกคุณรักคนของพวกคุณจริงหรือไม่รัก คนในประเทศของพวกคุณจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ารักนะคะพวกคุณจะไม่มาทำแบบนี้ไม่มายั่วยุอารมณ์ของคนไทยแบบนี้การที่พวกคุณดูถูกคนไทยทั้งประเทศเนี่ย มันไม่ใช่นิยามของคนที่ดีเลย ดังนั้น คนไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาได้เห็นคลิปนี้หลายๆคนได้เห็นคลิปนี้แล้วแหละแน่นอนว่าหลายๆคนไม่โอเคกับการที่ออกมาเหยียบย่ำแบบนี้เลยดังนั้นนะคะถ้าเกิดเวลา มันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นพวกคุณมาช่วยเหลือพี่น้องของคุณได้หรือเปล่า ดังนั้นหยุดเถอะหยุดใช้โซเชียลของตัวเองแล้วมาดูถูกคนไทยแบบนี้แต่การที่จะพูดภาษาคุณได้หรือไม่มันไม่เกี่ยวกับว่าเก่งไม่เก่งหรือว่าคุณบอกว่าโอ๊ยนี่ไง ฉันน่ะใช้เงินไทยไปซื้อของได้แล้วคนไทยล่ะใช้เงินของประเทศคุณไปซื้อได้หรือไม่ มันจำเป็นไหมล่ะก็เราใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะไปเที่ยวที่กัมพูชา มันยากตรงไหนอ่ะมีเงินมันก็ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราบ้านคุณได้มันไม่เกี่ยวกันเลยว่า พวกคุณเก่งพวกคุณดีพวกคุณสามารถใช้เงินไทยซื้อของไทยได้ คือตรรกะแบบนี้ก็มาใช้ได้ด้วยเหรอ ถ้าเกิดว่าอย่างฟ้าจะไปประเทศคุณน่ะ แล้วประเทศคุณไม่รับเงินบาทไทยเนี่ย ฉันก็ไปแลกก็ได้ไม่ใช่เหรอธนาคารที่ให้แลกเงินหรือแลกไปก่อนที่จะข้ามไปประเทศของคุณ มันก็มีให้แลกซื้อธนบัตรไปจากเนี่ยเงินตราประเทศคุณน่ะมันก็สามารถไปซื้อของในประเทศคุณได้แล้ว ดังนั้นมันยิ่งพวกคุณออกมาทำคลิปดูถูกคนอื่นดูถูกคนไทยมากเท่าไหร่มันยิ่งสะท้อนเป็นกระจกสะท้อนกลับไปให้เห็นว่าพวกคุณเป็นคนแบบไหนคุณด่าคนไทยว่าเป็นคนที่ไม่ดีแต่สิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันเป็นบูมเมอแรงและกระจกสะท้อนกลับไปนะคะ ทุกคนก็นะคะรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงก็แสดง ความคิดเห็นของพวกคุณที่ใต้คลิปนี้แต่รักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะเพราะว่ามันอาจจะผิดพรบคอมได้เอาเป็นว่านะคะให้กำลังใจเหล่าทหารกล้าทุกนายเลยขอให้ทุกคนปลอดภัยกลับมาและก็ส่งกำลังใจให้กับคนไทยไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็แล้วแต่รวมทั้งผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ